เร็ว โบกมือสิ <laughs> โบกมือสิ
บอจ้า <laughs> จะไปน้ำบอ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาไปใช้ชีวิตหนึ่งวันในวังเวียงนะครับ หลังจากที่เราได้นั่งรถไฟนะครับ จากเวียงจันทน์มาลงที่วังเวียงนะครับ เราจะต่อรถตุ๊กๆนะครับ แต่เรายังไม่ไปที่โรงแรมนะครับ เราจะต่อรถตุ๊กๆเนี่ยไปที่ผาหนำชัยนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ แล้วก็เป็นจุดเด่นของวังเวียงครับ เส้นทางที่เราผ่านครับก็จะมีน้ำซองนะครับ ก็สะพานต่างๆ ซึ่งริมทางเนี่ยก็จะมีร้านอาหารร้านนั่งดื่มชิลๆนะครับ ในการชมบรรยากาศน้ำซองหรือใครจะลงไปเล่นน้ำครับ เราจะใช้ระยะเวลานะครับ ประมาณ ยี่สิบ นาทีในการเดินทางนะครับ ระหว่างการเดินทางเนี่ยเราก็จะชมวิวข้างทางไปเรื่อยนะครับ ซึ่งจะมีโรงแรมเนี่ยอยู่ติดน้ำซองจำนวนเยอะมากนะครับ สำหรับคนที่ชอบบรรยากาศแบบชิลๆแล้วก็มาจองที่พักได้นะครับทุกคน หลังจากนั้นนะครับเราก็มาถึงที่ปากทางขึ้นผาหนำชัยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะซื้อปี้หรือซื้อตั๋วนะครับในราคา หนึ่งหมื่น กีบหรือเท่ากับ ยี่สิบ บาทนะครับ เพื่อเป็นค่าขึ้นไปนะครับ ส่วนทางเดินครับจะเป็นทางหินนะครับ สลับกับทางลาดนะครับ ซึ่งเราจะส่งตัวแทนเนี่ยขึ้นไปสองคนนะครับ ระยะทางเนี่ยก็ประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ ไปกลับก็ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงหรือ หนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆนะครับ เมื่อเราจะใกล้ถึงจุดที่ชมวิวนะครับ ก็จะเป็นทางแบบนี้นะครับ เป็นทางหินนะครับ แล้วก็มีความลาดชันมากจริงๆครับทุกคน ถ้าใครไม่ระวังก็จะมีแบบพะเลิดได้นะครับ ข้างบนครับก็จะมีน้องๆจิ้งเหลนนะครับจำนวนเยอะมากนะครับ คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศข้างบนนะครับ จะเป็นภูเขาหินครับ สลับกับต้นไม้นะครับ มีความสวยงามมากครับทุกคน ตัวแทนเรา confirm ครับ นั่นแล้วนะครับ เราก็มาถึงที่เป็นจุดไฮไลท์นะครับ ก็คือจุดถ่ายรูปกับรถจักรยานยนต์นะครับ แล้วก็มีธงของประเทศลาวนะครับ ที่ตั้งตระหง่าบนยอดภูเขานะครับ เห็นไหมครับว่าทางลงเนี่ยก็มีความลำบากเหมือนกันครับกว่าจะลงมาได้ครับ สถานที่ต่อไปที่เราจะไปก็คือนะครับ บลูลากูนนะครับ ข้างหน้าจะเป็นซุ้มขายอาหารต่างๆนะครับ จะมีขนมครก มีมันปิ้งนะครับ มีน้ำแข็งใสนะครับ เพื่อเติมพลังครับทุกคน แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือส้มตำไก่ย่างนะครับ น้ำนะครับก็จะมีความเป็นสีฟ้าแล้วก็มีปลาอยู่เยอะมากนะครับ นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศในการ พักผ่อนนะครับ หลังจากที่ไปขึ้นเขามานะครับทุกคนจะเห็นว่านะครับ
วิดีโอวิดีโอ
นักท่องเที่ยวมีจำนวนเยอะมากนะครับ ซึ่งเป็นวันหยุดพอดีนะครับ
เตรียมตัวลงน้ำ
กิจกรรมต่อไปนะครับ เราก็จะเข้าที่พักแล้วก็ออกมาล่องเรือคายักนะครับ ไปตามน้ำซองนะครับ ระยะทางประมาณ ห้า กิโลเมตรครับ เราจองกับพี่ที่ขับรถตุ๊กๆนะครับ ประมาณคนละ สองร้อย บาทครับซึ่งพี่เขานะครับจะพาไปที่จุดปล่อยตัวนะครับ แล้วก็จะมีพี่ไกด์หนึ่งคนนะครับ ชื่อพี่ลินครับ จะเป็นคนนำทางเรานะครับเมื่อเราใส่อุปกรณ์ safety เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะพร้อมล่องเรือนะครับ เรานั่งกับพี่ไกด์นะครับ ส่วนพี่อีกสองคนพายไปด้วยกันนะครับ ใครที่จะมาพายเรือคายักนะครับ เราแนะนำให้เป็นเวลาประมาณ สี่โมงหรือห้าโมงเย็นนะครับ บรรยากาศจะดีมากๆเลยครับทุกคน
ก็มันเปียกมาอย่างไอ้ก้อนพายอะนะ <laughs> เปียกหมดแล้วน่ะ
ระหว่างทางนะครับที่เราพายเรือนะครับ ก็จะมีวิวภูเขาแล้วก็วิวป่าไม้นะครับ แล้วก็จะมีร้านค้าต่างๆนะครับ ที่มีนักท่องเที่ยวอยู่เยอะมากอย่างร้านนี้เลยครับ เปิดเพลงด้วยแล้วก็เต้นไปด้วยมีความสุขมากๆเลยครับในการพายเรือบางช่วงครับ บางช่วงก็ชิวๆครับ บางช่วงก็จะมีหินเยอะหน่อยครับ น้ำก็จะแรงแล้วก็เชี่ยวนะครับ ทำให้เราสนุกแล้วก็ลุ้นไปตามกันว่าเราจะผ่านไปได้ไหมครับอันนี้นะครับเป็นสภาพหลังจากที่เราพายเรือมาสักพักนะครับ แล้วก็เปียกหมดครับ เราโดนน้ำจากไม้พายนะครับ ตอนที่เราพายเรืออยู่เนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ ที่นั่งเรือเล่นมาแล้วก็จะมีเด็กๆนะครับ มาเล่นน้ำริมแม่น้ำกันนะทุกคน
มันก็ลืม บอจ้า
หลังจากที่เราครับพายเรือเสร็จนะครับ
ไปน้ำบอ
แล้วก็กลับมาที่โรงแรมนะครับ เราพักที่โรงแรมบุญตังนะครับ วิวนะครับก็จะเป็นภูเขาแล้วก็มีบอลลูนนะครับ ขึ้นลงตลอดเวลาสวยมากๆเลยครับ ทุกคนกิจกรรมต่อไปเราจะทำอะไรนะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ